สวัสดีค่ะ บทเฝ้าเดี่ยวเทศกาลเข้าสู่ธรรมวันที่เก้า หัวข้อ อธิษฐานแม้ความตายรออยู่เบื้องหน้า จากพระธรรมดาเนียลบทที่หก โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ดาริอัสพอพระทัยแต่งตั้งอุปราช หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเพื่อให้ปกครองทั่วราชอาณาจักร และทรงตั้งอภิรัฐมนตรีสามคนอยู่เหนือพวกอุปราช ดาเนียลเป็นอภิรัฐมนตรีคนหนึ่ง ซึ่งจะรับรายงานจากอุปราช เพื่อกษัตริย์จะไม่ขาดประโยชน์ แล้วดาเนียลคนนี้ก็มีชื่อเสียงกว่าอภิรัฐมนตรีอื่นๆ และอุปราชทั้งหลาย เพราะวิญญาณเลิศสถิตกับท่าน และกษัตริย์ทรงมีแผนจะแต่งตั้งท่านให้ครอบครองราชอาณาจักรนั้นทั้งหมด อภิรัฐมนตรีและอุปราชทั้งหลาย จึงหาเหตุฟ้องดาเนียลในเรื่องราชอาณาจักร แต่ก็หาความผิดไม่ได้ เพราะท่านเป็นคนซื่อสัตย์ จะหาความพลั้งพลาดหรือการทุจริตในท่านไม่ได้เลย คนเหล่านี้จึงพูดกันว่า ไม่มีทางหาเหตุฟ้องดาเนียลได้ นอกจากเราจะหาเหตุในเรื่องธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเขา แล้วอภิรัฐมนตรีและอุปราชเหล่านี้ได้พากันเข้าเฝ้าพระราชาทูลว่า ข้าแต่พระราชาดาริอัส ขอทรงพระเจริญเป็นนิจ อภิรัฐมนตรีทุกท่านแห่งราชอาณาจักร ทั้งองคมนตรี อุปราช และผู้ว่าราชการมณฑลทั้งสิ้นได้ตกลงกันว่า พระราชาควรจะตรากฎหมายและออกคำประกาศว่า ในสามสิบวันนี้ ถ้ามีใครทูลขอต่อพระหรือมนุษย์นอกเหนือจากพระองค์ ข้าแต่พระราชา ก็ให้โยนคนนั้นลงในถ้ำสิงโต ข้าแต่พระราชา บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงตราคำประกาศและลงพระนามในหนังสือสำคัญ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตามกฎหมายของคนมีเดียและคนเปอร์เซีย ซึ่งจะแก้ไขไม่ได้เป็นอันขาด เพราะฉะนั้นกษัตริย์ดาริอัสจึงทรงลงพระนามในหนังสือสำคัญและในประกาศ เมื่อดาเนียลทราบว่ากษัตริย์ลงพระนามในหนังสือสำคัญนั้นแล้ว ท่านก็กลับบ้าน ซึ่งมีหน้าต่างห้องชั้นบนเปิดตรงไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และท่านก็คุกเข่าลงวันละสามครั้ง อธิษฐานและขอบพระคุณพระเจ้าของท่านอย่างที่เคยทำเสมอ เมื่อพวกที่สมรู้ร่วมคิด พากันมาพบดาเนียลกำลังอธิษฐาน และวิงวอนต่อพระเจ้าของท่าน ข้อความจากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ชีวิตของดาเนียลทำให้เราทุกคนเรียนรู้ว่าการดำเนินชีวิตอย่างคนชอบธรรมของพระเจ้านั้น เรายังคงต้องพบกับปัญหาในชีวิตได้ทุกเมื่อ คาดการณ์ว่าในบทที่หกนี้ ดาเนียลมีอายุประมาณ แปดสิบ ปี ท่านรับราชการอยู่ในบาบิโลนเป็นเวลายาวนาน จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสามของผู้บริหารอาณาจักร และมีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าบุคคลอื่น อีกทั้งกษัตริย์ดาริอัสทรงดำริจะแต่งตั้งให้ดาเนียลอยู่เหนือผู้นำทุกคน ทำให้ผู้นำคนอื่นไม่พอใจ และพยายามจะหาเหตุเพื่อฟ้องผิดให้ท่านต้องลงจากตำแหน่งสำคัญนี้ให้ได้ ผู้นำที่เจ้าเล่ห์เหล่านี้จึงรวมตัวกันเพื่อหาเหตุโยนความผิดให้แก่ดาเนียลในเรื่องการอธิษฐานต่อพระเจ้าแทนที่จะร้องขอต่อกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของบาบิโลน โดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเช่นเดียวกับพระธรรมเอสเธอร์นะคะระบุโทษความผิดของผู้ที่ฝ่าฝืนเป็นการถูกประหารแบบโหดร้ายคือถูกโยนลงในถ้ำสิงโต เมื่อดาเนียลได้ทราบพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวแล้วท่านรู้อย่างชัดเจนค่ะว่าเป้าหมายของกฤษฎีกานี้เจาะจงที่ตัวท่าน ถ้าหากเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกเพื่อให้ตนเองมีชีวิตรอดแต่ต้องปฏิเสธหรือละทิ้งพระเจ้าเราจะเลือกอย่างไรคะ ดังเช่น christian ที่อยู่ในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ถูกโจมตีให้ละทิ้งความเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์ หลายคนปฏิเสธความเชื่อแต่มีจำนวนไม่น้อยที่ยืนหยัดในความเชื่อและยอมรับการทนทุกข์ ดาเนียลเป็นแบบอย่างให้ผู้เชื่อทุกคนทุกยุคทุกสมัยเมื่อต้องต่อสู้กับอำนาจที่ต่อต้านพระเจ้า ให้เราเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าเชื่อฟังมนุษย์ ท่านไม่ได้แอบอธิษฐานเพราะเกรงกลัวคำสั่งของกษัตริย์แต่เปิดหน้าต่างและคุกเข่าอธิษฐานตามที่เคยปฏิบัติเสมอมาจึงทำให้ถูกจับกุมในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งของกษัตริย์ ในเวลานั้นเองที่กษัตริย์ดาริอัสทรงตระหนักว่าพระองค์ถูกหลอกให้เป็นเครื่องมือเพื่อทำร้ายดาเนียล พระองค์พยายามหาทางช่วยเหลือแต่ไม่สามารถช่วยได้ ทรงโศกเศร้าเพราะดาเนียลต้องถูกโยนลงในถ้ำ โดยที่ไร้ความผิด ให้เป็นอาหารแก่สิงโตในคืนนั้นกษัตริย์ทรงอดอาหารงดการบันเทิงและบรรทมไม่หลับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น รุ่งเช้าในถ้ำสิงโตดาเนียลยังคงมีชีวิตอยู่และผู้ที่ปองร้ายท่านกลับกลายเป็นอาหารของเหล่าสิงโตแทน กษัตริย์ดาริอัสทรงออกกฤษฎีกาให้คนทั้งอาณาจักรเคารพยำเกรงพระเจ้าของดาเนียลผู้ทรงช่วยท่านให้รอดจากปากสิง ให้เราพิจารณาชีวิตการอธิษฐานของเราว่าเป็นอย่างไร เราอธิษฐานตามพิธี อธิษฐานพอเป็นพิธี หรือว่าเราอธิษฐานอย่างจริงจังเช่นเดียวกับดาเนียล ที่อยู่ในบ้านพักของท่าน ท่านอธิษฐานอยู่แม้ว่าความตายจะรออยู่เบื้องหน้า และแม้ในถ้ำสิงโต เมื่อเราอธิษฐานเราจะพบการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า แม้ที่ประตูของความตายก็ตาม ข้อคิดสำหรับวันนี้ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลายจากพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อที่สิบแปด ให้เราอธิษฐานเพื่อ christian ที่ถูกข่มเหงเพราะความเชื่อศรัทธาทั่วโลก ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยกับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆเวลา ขอโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ และแบบอย่างจากชีวิตของดาเนียล ที่ท่านได้สัตย์ซื่อและยืนหยัดในความเชื่อศรัทธานี้ ยังคงอธิษฐานแม้ความตายจะรอท่านอยู่ในเบื้องหน้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอสารภาพความบาปต่อพระองค์ ว่าหลายครั้งทีเดียวข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ไม่ได้จริงจังกับการเข้าเฝ้าภาวนากับการอธิษฐานและวิงวอน และหลายครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายหวั่นไหวเมื่อมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น จะยืนหยัดจะมั่นคงอยู่ในความเชื่อศรัทธาโดยยึดพระองค์ไว้มั่น ไม่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะเผชิญสิ่งใดๆก็ตาม ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้ข้าพระองค์ทูลขอเพื่อสำหรับ christian ที่ถูกข่มเหงเพราะความเชื่อศรัทธาในพระองค์ทั่วโลก ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาคนเหล่านั้นที่อยู่ในความทนทุกข์อยู่ในความยากลำบากถูกจับกุม ขอพระองค์จะทรงโปรดช่วยคนเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าที่เขายังคงรักษาความเชื่อศรัทธาในพระองค์ไว้อยู่ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือที่เขาจะพ้นจากการข่มเหงเหล่านั้นและประกาศพระนามของพระองค์และทำตามน้ำพระทัยของพระองค์และที่ข้าพระองค์หลายเช่นเดียวกันจะกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดนำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยึดมั่นในความเชื่อศรัทธานี้ไม่ว่าสิ่งใดๆจะเกิดขึ้นกับข้าพระองค์ก็ตาม จึงกราบทูลอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ